ครับ วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงของให้ทองหน้า เบิงสาพี่น้องเบิงสาวสาสาไงน้ำเต็มหม้อกอก ปวดพ่อเป็นนี่ฝนดี ถือโอกาสไปหา อาหารตั๊กแตนหาใบอ้อยให้มันพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว้น ชีวิต ชาวไร่ชาวนาชีวิตเกษตรกร ครับ หลังจากเอาหญ้า ตัดหญ้าให้งัวแล้วก็สิ ไปหา อาหารตั๊กแตนมาเนี่ย คือใบอ้อย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยปีนี้ฝนดีครับน้ำสา สองสาไง สานี่สามไร่ สานี่สองไร่พี่น้องล้นหม้อกอกเต็มคักเต็มเนี่ย โอ้ยโอ้ยน้ำปีนี้ โอ้ยบ่หุ่นก็กำลังปลูกหญ้า ปลูกหญ้าหวานอิสราเอลไว้ถ้าให้ตั๊กแตน วันนี้ก็ ถือโอกาส หาอาหารตั๊กแตนก่อน ช่วงนี้ใบอ้อยบ่อื่นก็คือเอาใบอ้อยเลยพี่น้อง อันนี้กัดงัวไว้ ถือกันรอดกัน เออหันมาล้อมผมก็คนเข้ามา ครับ หลังจากนั้นก็มาพี่ละ รอดคอก แล้วก็มาเบิ่งปลาเขาบัดนี้ โอ้ยปลาอ้อยสิปลาอ้อยมัน ออกก็พอดีพอดีบ่งามครับพี่น้อง ชีวิตชาวไร่ชาวนาชีวิตเกษตรกร เขากำลังสิสอด เขาก็บ่สูงบ่ต่ำพอดีดีบ่ล้มดอกปีนี้ สุปีมันงามโพดมันล้มบ่ได้เข้า ปีนี้ก็ถือว่าพอดี งานมอกกอก พอดีดีเนี่ยก็เข้า เกี่ยวซบลบนี่ค่อยได้เข้า ถ้าล้มเราบ่ได้ คือว่าเอาก็ กำลังถอกกำลังโพพี่น้องกำลังโพ พาพี่น้องเดินส้ม เดินส้มเดินส้มส้มปลาเขา ปลาโพไปแล้ว ครับ ที่เอาเอาบ่หลายดอกบ่หลายนาทีดอกญาติพี่น้องพี่เอาจัก สามนาที นิดๆเนาะ พี่น้องเนาะ สิว่าของงามเลย พอดีๆ โอ้ยปลาอ้อยมันสิเขาปลาอ้อยออกจากปลาเขาเลยสิเขาปลาอ้อย ได้เอาหญ้า ใบอ้อยให้ตั๊กแตน ครับ กินปลาอ้อยเข้าไปเนี่ย ครับครับอ่ะอ่ะเอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาใบอ้อยให้ตั๊กแตนก่อน ครับ ถือโอกาส สวัสดีพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะครับครับ